เพากันงาอหตักดือเอาตักดือลอบดเดวมาลอยก่อนเาดี๋ยอย่าปู่ามาใชาีมอ่ไาบ่ชอบาอหพ่อแท้นี่ทิเซลีทำเยอะทเซลีอะตัวร์โอ้มาให้เนาะนอ่ะ เือ๋่วตามมาลอใครมาล่อเลยทัดตีไุทัย่ิีเนาะดีโคเออวเราต้องลอเนีปารีเลววะตามาลอดใทรตบปีศาจขาอย่าอย่ารวยทุกที่ ก็คอกูปูนเลยกคอก็คเราบายงวัตถุต่อต่ลุ่นเดีนนะเรทุกผัดทออเสียดสีกลูกอเมุิกันเชคนหรเช็แจาบอกมาแล้วรอฮก hạp vào nó hấp khô ra này cùng bờ hấp khô này nữa cùng bờ cái phu bắc đạp vào cái bộ lại Để tắt bảo này

아이 lawaya tu tu lanaa mota uwi ni 또 ki tu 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 lu tu kai la pa ku kaimbawaya ki tu a bilo lanaa 아라이 마도체. 10발래. 6발래. 파타 아구이. 꾸인 메라 아구이. 아블라아 không có nghe Đơ đơ Chua Tạm mà lo hay rồi Thay tí bơ này thóc bà Sẽ nhỉ à ra bên đây chú kí chú để đó Cái đó Cái đó chưa khó bắt đầu rồi làm được đó rồi. ở đây cái này kỹ thu đi nè, phù lỏng phù ghe là, đồ tập ใจอยู่ตอนนั้นแต่เาก็วิ e ดีะเรากลโอเตียง่อนเนาะเฮ้ยตมาคนดีตนเลยตาตอยคีบูหรามาเราได้นะ 쥐고, 내 방으로 와, 쥐고, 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 쥐나 쥐고, 쥐고, 나. 고쥐나 쥐고, 나고 쥐고, 쥐나다

稍微顾虑了，离了外啊马路外塌了，写、嗯、他的？写他的大？大不不管。 ทุกคนเตะเรแล้วเบ,บีาดเบ,บี้ยบ,บีนะทาเบ,บี้ปบบาชอทาเบ,บีาก็าบลโลดนะ่างก็บาวโลเต้นะโคดจีจอดจีเลืบเล ไงกสีดาวก็เคนะสีดาโอเคกเ้้กูอยกัลูลบีดมอะไรรับเราปับเป้อกให้มันเนาะรับเปาเทำต่อไปเดินต่อเนาะก็ัวโซเฮเนาะล้วกุศิกริ้แล้ะนนนน dari cincai nak. Kalau wadi lama. Mako ya wadi sibalah. Patai. Jalan nak diajak dia cakap. Sihatlah tu. Terok aku wale. Sama tak nak pak. Bakho dia kau muka tu nah. ม pues ันอาจจะดูกนแบบล็อกไปตลอดเนละพรรเนาะเฮ้าเราว่าดูไมคอเลยนะวูดอะไรเปล่าเล้ยววูดจ้าบ่อัเลอัเลเออเนี่ยเขาชดีวาเนี่ยชดีวาเขาเนี่ยเอาวุ้ยแกปุ๋นได อุระกิเลก็ได้อุระกเกทิ้ได้หดเยกข้าวอุระดีปกติรอก่้อนน่ะเราจะกยาทำอะไหลอนี่พอจะดูอ่อนดีรเปล่าเนะดูดูปาเเจนะมัแล้วเลยด้วเจนะ

bà thợ đã tháo vá về nào, chỗ đây thì là thương một bộ, thì là thương một bộ này chắc lừa không đó, khe cua, thương mà เฮ้ขอเล้ยไปย่ะบุ้ไปจ้ะชอบหร่าไม่รู่าหนอบากทึงบลอยาบลบลนะตัวโน่ไปยะพี่ตัวโนไปนี่ลายยะพี่ขดิให้ขอนู่ khổ thì một bộ thì, thế, thì một bộ mà bà sẽ phải là. mà là thì một bộ mà, thật, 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 thật bộ. Nhỏ mà. Chí, chí. cái thà hoa anh nhau chuyện này lấy chứ gửi từ မို <c oughs> းကမာလာညောလာအလာညောညောညောလက်လက်ကြီးကြီးလားဒီခေတော့လေးပန်းလားလာညကဒီတော့ရခုံနော် phimu board ye lakhi like

ไอ้ตึกแล้วก็ดูวีลจอเลยเนาะว่าอืมตัดเลยที่มอบนะวีลจอปล่อยเลยแล้วก็ปรับด้วยต่างมูดไฟๆเนาะช่วยปรับให้มอบไว้ถ้าทําก็ดีกว่าแล้วก็ไอ้ถ้าทําอยู่คลิปนั้นได้ก็พูด